สวัสดีครับ ตุ้มแพรวพาเพลินครับ สวัสดีตอนเช้าๆเนาะครับ มื้อนี้ผมว่าจะพาทุกๆท่านมาหาใส่เบ็ดปลาเนาะครับ มื้อนี้เฮาใส่เบ็ดเหยื่อฮวกครับ อยู่แถวทุ่งนาท่ามนี่แหละเนาะครับ ช่วงน้ำลงครับ ปลาจะมาออกกันอยู่แถวที่ลุ่มเนาะครับ บริเวณนี้จะเป็นที่ลุ่ม ปลาก็ยังจะวนเวียนหากินเหยื่อแถวๆนี้แหละเนาะครับ มื้อนี้ผมก็มากับน้องแพรวเนาะครับ
สวัสดีค่ะ
<laughs> พาไปไสก็ไปครับ น้องแพรวก็ได้ <laughs> เบ็ดเฮาประมาณ 50 กว่าหลังเนาะครับ มื้อนี้ใส่เหยื่อฮวก เหยื่อฮวกก็โตใหญ่แล้วครับ
จะเป็นกบน้อยแล้ว
<laughs> จะเป็นกบแล้ว <laughs> หลายๆท่านแนะนำว่าให้ใส่เหยื่อปลาหมึกลองเบิ่งเนาะครับ เหยื่อปลาหมึกนี่ผมเคยใส่เบิ่งแล้วเนาะครับ ปลาบ่ค่อยกินเนาะ แถวบ้านผมสงสัยบ่มักของทะเล <laughs> บ่แม่นดอกเนาะครับ <laughs> เพราะว่าแถวบ้านผมเหยื่อหลายครับ ปลาธรรมชาติเขาก็กินพวกมดพวกแมงเนาะครับ พวกไส้เดือนทั่วๆไป ก็เลยบ่ค่อยกินปลาหมึกส่ำใด อีกอย่างเหยื่อไส้เดือนก็กินดีครับ แต่ส่วนมากจะหล่อนไว ปลาซิวปลาเข็งก็กินเบิดเนาะครับ ปลาข่อปลาใหญ่กินบ่ทัน <laughs> เฮาก็เลยต้องใส่เหยื่อฮวกนะครับ พอทนทานได้โดนแน่เนาะ คันบ่ปลาน้อยกินก็มีแต่ปลาใหญ่กินครับ ไปลุ้นนำกันครับ ว่ามื้อนี้เฮาจะหมานบ่
บรรยากาศมื้อนี้ก็แดดอ่อนๆจ้า ลมพัดหน่อยๆ บ่ถือว่ากับร้อนจ้า อยู่กลางทุ่งกลางท่า บรรยากาศเย็นดีเนาะจ้า สูดอากาศได้เต็มปอดเลย อากาศบริสุทธิ์ มีความสดชื่น
หายใจเข้าไป
หายใจ <laughs> หายใจโล่ง
หอมกลิ่นข้าวกลิ่นน้ำไปซะแล้ว
แม่นอยู่จ้า หอมกลิ่นข้าว หอมกลิ่นไอดิน ลมเริ่มมาแล้วจ้า
โอ้เย็นดีไป
พัดป่าเข้าป่าน้ำโอ้ย อากาศ สดชื่นเลยค่ะ เป็นอีหยังที่แบบ บริสุทธิ์ เอ้า สะดุดรักบ่ <laughs> หัวซักหัวขวมอยู่ <laughs> โอ้ ตกหลุมรักจ้า หลุมบักใหญ่เลย ขออนุญาตใส่เบ็ดไปก่อนเนาะค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลุ้นนำกัน ตอนยามเบ็ดเนาะจ้า ได้เวลายามเบ็ดแล้วเนาะจ้า ช่วงนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงค่ะ พี่ตุ่มพามายามเบ็ด <laughs>
ลุ้นนำกันเฮา
ไปลุ้นนำกันว่าซั่นจ้า เฮาจะหมานบ่หมาน หวกยังลอยอยู่จ้า เฮาจะยามแล้วก็ ใส่เหยื่อถิ่มไว้เนาะจ้า จะยามสองรอบ รอบที่สอง จะมายามแล้วก็กู้เลยจ้า เถียงนาน้อยคอยฮัก น้อยอีหลีจ้าเถียงนา <laughs> หล่อนบ่ ปลาไปไหนหมด ฮวกจะหมดแล้ว <laughs> เหยื่อเฮาก็เหลือน้อยแล้วจ้า หายากเนาะจ้าฮวก
เขาสิเป็นโตกันแล้วล่ะ
เป็นกบน้อยเบิดแล้ว ใส่ล่ะ อู้ พี่ตุ้มว่าเอาแล้วซั่นจ้าอู้เบ็ดอ่อนยบๆเลย เด้อเด้อเด้อใส่ล่ะใส่ล่ะ
ปลาช่อน
อู้ เบ็ดอ่อนยบๆเลยจ้า ปลาค่อน้อย อุ้ยก็บ่น้อยดอกใหญ่อยู่
เบ็ดของเราครับ
ตัวแรกของเฮาจ้า
มันสิบ่ได้ปลาป่นซะแล้วมื้อนี้
ว้าวมาแล้วจ้าแต้มแรกของเฮาจ้า
<laughs>
ใส่กำลังสวยเลยจ้าพอดีเลย
พอดีปน
<laughs> ปิ่งกินเลยเฮามื้อแลง
ปนจังได้กินหลาย
<laughs> ปนก็ได้ซั่น จังหลายอิ่ม ใส่เหยื่อถิ่มไว้คือเก่าจ้าเดี๋ยวเราจะมายามอีกรอบนึง มาแล้วจ้ามาแล้ว โอ้โอ้ปลายังอ่ะ
เดี๋ยว
ปลาเข็ง โอ้มาใกล้ๆยังค่อยดิ้น
ปลาหมอ
ปลาเข็งใหญ่จ้า ว้าวเริ่มมาเรื่อยๆแล้วจ้า
ใส่เงียบ
<laughs> ใส่ถือหูเด้อบ่แม่นปล่อยลงน้ำอีกเด้อ ทางนี้นาดำเนาะจ้า ทางนี้นาบาน พี่ตุ้มจำเบ็ดเจ้าของบ่ได้จ้าว่าอยู่ไสเนี่ย หน่วยตาใหญ่ๆแนมหาเบ็ดก็บ่เห็น
โอ้
โอ้ เอาแล้วจ้าเอาแล้ว
ไปไปยัง
โอ้
ไปยังพี่น้อง
เบ็ดอ่อนยวบๆเลยจ้า โอ
โอ้
้ สุดยอด
ใส่ไงขึ้นมาจักหน่อย
ว้าว
<laughs>
มาเว้ย
ได้แกงแล้วสองตัวว่าหันได้ปน
<laughs> ได้หลายเมนูเลย
ว่าหันได้ปน รอบนี้ได้แกง
ป่นเครื่องนึงแกงเครื่องนึงก็ได้ โอ้ มานจ้ามาน แพ้วยางบ่ทันพี่ตุ่มเนาะจ้า เลยบ่ได้เห็นคันเบ็ด <laughs> บ่ได้เห็นคันเบ็ดโกง บ่ได้เห็นปลาเล่นน้ำ พี่ตุ่มขายาวจ้ะย่างไว
นี่ก็เป็นตะไคร้ด้วย
โอ้ทางนี้ก็เป็นตาไซจ้ะ
เดี๋ยวได้หวกมาใหม่
ยอดผักบุ้งนี่อุ้ยอ้วนตุ๊บเลย
หวกมาใหม่แล้วเข้ามาล้างแค้นเนาะ
ผักบุ้งหลายแฮงจ้ะเดี๋ยวแพ้วจะเก็บไปผัด <laughs> กินกับตำบักหุ่ง
แล้วก็
ไปต่อเลยค่ะ เอาไม่ยังพี่
ไว้ว่าถึงปลา
เอาว้าได้เสยจ้าป๊าด
อ๋อ เข็งไงด้วย
ตัวบักเงี้ยเลยจ้า
บ่ติงพี่น้อง
ปลาบ่ติงบ่หยังเลยว่ามัน
เนาะ
เหงียหล่อน
ก็ได้ใส่นี่ก็งามเนาะมาเข็งเนาะ
ป๊าด ปลาเคียงใหญ่จ้า เงียบกริบเลยแม่จะซุ่มบ่
ซุ่ม
สายซุ่มอู้ตัวบักใหญ่เลยจ้า ว่ามันบ่มีปลาเงียบกริบเลย
เงียบเลย
กำลังว่าสิจับเบ็ดมาใส่หวก ใส่เหยื่อถิ่มไว้
เด็ดที่สั่นโอ้นี่น้องแก้ว
ยังอ่ะ
โอ้ตัวนี้พี่น้อง
โอ้
งามเลยตัวนี้ มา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 พี่
โอ้ ป๊าด
นิ่งนิ่งนิ่ง <laughs> นิ่งเงียบนิ่งเงียบ
ตัวบักใหญ่เลยจ้า โอ้ บ่ดิ้นบ่อีบ่แอะเลย บ่ติงคิงเลยจ้า
ใส่สวยขึ้นมาแล้วครับ
โอ้ใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆจ้า เห็นแต่หน่วยตาปะแล่มปะแล่มเยอะ
นิ่งเลย
<laughs> บ่ดิ้นบ่เล่นน้ำเลยจ้า โอ้ได้บ่ โอ้
สวยๆมันๆครับ
จ้า
เดี๋ยวเฮา
มาเลยนะจ้า เห็นปลากะ เศร้าเมื่อยแล้วจ้า <laughs>
มีแล้วกินแรงแล้วติ
มีแล้วมีแนวกินแลงแล้ว ได้ป่นได้แกงแล้วก็เศร้าเมื่อยจ้า อู้ แถวนำหน้าเลยจ้า อุ้ย ปลาติดเบ็ดปลายังอ่ะ
ยัง
อู้พี่น้องปลายังอ่ะ ไม่เห็นเลยอยู่ในกอผักบุ้ง ใส่ ปลายัง
เอาหลุดซ้ำ หลุดจ่อย
อ๋อหลุดจ้าเมื่อกี้ยังดิ้นอยู่ อู้ แสดงว่าแพ้วบ่มานด้วยนี่เพราะยางน้ำหนา
ไม่
อู้ได้ยินแต่เสียงตามตามจ้าฟ้าวเล่นมาเลย
คอเด้
เขาเข้าไปในป่าผักบุ้งเมื่อกี้นี่แพ้วยังไทยทันอยู่
เดี๋ยวเรามากินอีก
บ่เป็นหยังค่ะเอาไหมค่ะ
ไม่เอา
เอาไหมจ้าบ่เป็นหยังเนาะ อิหยังพี่
เอาดิ
เอา <laughs> อู้
เดี๋ยวล่ะ
เอาแล้ว <laughs> น้ำบกเลย
น้ำบกเลยพี่น้อง
ป๊อด5 ปีโล
<laughs>
<laughs> สมพอแล้วเพิ่นใจเย็นเพิ่นยืนเก๊กอยู่ โอ้เก็บทรงเว้ย ปล่อยจ้าปล่อย
5 ปีโลเอาไปปล่อยสาเฮาไปหยัง
เฮ้ยปล่อยนี่ละ
<laughs> หามากินอีกนะปล่อยฟังพี่ดอก
<laughs> ลุ้นไปนำกันอีกจ้าโอ้ย
แค่อยู่หัวเข้าไปตาหาง
<laughs> เอาไว้คือเก่าแล้วจ้าหัวยังอยู่เนาะ
น้ำบกไว้
โอ้น้ำบกวาบเลย เพราะว่าอยู่พี่ตุ่มยืนเก๊กเฮ็ดหยัง โอ้ เบ็ดเฮาหลังนี่ มาจังใดเจ้ามาจังใด โอ้
ท่านลูกอุ่มเลย งูตาเตีย อ้าปากขึ้นเลย
โอ้ เบ็ดคาปากเลยจ้ะ อุ้ยเขามาในหู เขามาในหู
นี่หูติ
หูงู
หูงู
แม่นจ้ะ
เดี๋ยวเนาะได้ตัดเบ็ดเด้อพี่น้อง
ตัด
กาไฟมาน้องแพ้ว
กาไฟอยู่ไสอ่ะ
ในกระเป๋ามีบ่
ใส่ใส่ ปอดเบ็ด อู้เอาโตเอาโต เดี๋ยวมันสิหลุดอีกอุ้ย เอ้ยหมานจ้าหมาน
มาอีกแล้วครับมาอีกแล้ว
พี่ตุ่มเว้าคอยแพ้วบ่ได้ยินเพราะยังอยู่ไกลพุ่นจ้า อุ้ยเขาแสดงว่าเขาเมื่อยแล้วนี่
มันจะใส่จัง
ใส่เดียวกันหมดเลยจ้ะ
ใครอยู่เขาบ่ตายแล้วพันหญ้า
เพราะว่าไกลแล้วล่ะ อ่อนหยวบๆแล้ว
โอ้ย อ่อนดอก
โอ้หมานมาแล้วจ้า
อ้าปากสิจ๊ะ
เรื่อยๆจ้าเรื่อย
ให้หมอตรวจฟันหน่อยแล้ว คันเฮาปากเขาออกเขาสิปลดเบ็ดง่าย ปากเขางับเลย
ๆว้าว
สวัสดีครับ
ใส่ไปอีกจ้า ค่ำๆจะมายามอีกจ้า
เอามายาม
หมองนี้น้ำหลายเนาะ หมองนี้เป็นอีหยังนี่พี่น้ำคือ
ท่อน้ำ
หลายอ๋อ หมองนี้เป็นท่อน้ำจ้า เขาก็อยู่ทางพุ่น ไปจ้าลุยต่อ อิหยังพี่
ปลาคอใหญ่
โอ้ ตัวแต่กันเว้ย เบิ่งดูล่ะจ้า ปลาค่อใหญ่ว่าซั่น
น้ำบกเลย
แค่ละตื่นเต้นเบิด เพราะว่ามันปลาใหญ่อีหลี
ตายแล้ว รออีกจักเดือนหนึ่งเนาะครับ พอดีเลย เฮาจั่งว่าจัดการเอาคักๆ อันนี้น่าจะเป็นลูกคอก ลูกคอก หลุดคอกมา
ลูกคอกใหญ่แล้ว
เสียดาย
ปลาค่อใหญ่ว่าซั่น 5 ปีใหญ่บ่
เอาไว้ให้ปูกินซะ
โอ้ หวกยังคาปากอยู่เลย
แม่ไปใส่ให้ว่าเอาแม่มากินวะ
<laughs> เดี๋ยวก็มาใส่ถิ่มไปอีก โอ้ ปลาเขามุ่นเบิดเลยจ้า สถานการณ์แบบนี้ หลุดจ้า โอ้
โอ้ย มาฮอดแล้ว
แต่บ่เห็นโตเนาะจ้า โอ้ย หอยเชอรี่ก็หลายคักจ้า พุ้น เต็มอยู่ มีแต่หมากหอย สองหลังสุดท้ายของเฮาจ้า เหยื่อหล่อน เอ้า แหน่ ปล่อยอีกแล้ว พ้อพระอีหลีตัวนี้
เฮ้ยบ่
หลังสุดท้ายของเฮาแล้วจ้า หล่อน <laughs> ถอนหายใจบ่แฮงเลยจ้า
ร้อนแดดครับพี่น้อง
หมานอยู่ดอก
โอ้ หมานอยู่ครับ เดี๋ยวเบิ่งปลานำกัน โอ้ ได้ปลาค่อสี่ตัว
ปลาของเฮาจ้า ยามรอบแรก ถือว่าหมานอยู่ค่ะ
ก็ได้ต้มแล้วครับ เดี๋ยวเราจะมาลุ้นนำกันอีกรอบบ่ายๆ เนาะครับ แล้วเราก็จะกู้เลยเนาะ นี่ก็ถือว่าได้ต้มได้แกงอยู่เนาะครับ
จ้า
รอบแรกเข้า
หมานแล้วเนาะ ผู้หมานมาใส่
<laughs> ไปครับ กลับบ้าน เดี๋ยวมาลุ้นนำกันครับ ตอนบ่ายนะครับพี่น้อง
จ้า
แดดฮ้อนหลายตอนนี้
ได้เวลายามเบ็ดอีกรอบแล้วนะจ้า ช่วงนี้ก็เป็นเวลาประมาณบ่ายสองกว่าๆจะบ่ายสามแล้วจ้า ตุ่มน้ำหนาแพ้วไปแล้วค่ะ รอบนี้เราจะยามแล้วกู้เบ็ดเลยค่ะ เพราะว่าเราบ่มีเหยื่อค่ะ
เห็นปะ
พี่ตุ้มบ่มีปลาซั่นจ้า
แพรวไปเห็นป่าครับพี่น้อง
แต่แพ้วบ่เห็นปลา
เอ้า
เอา อุ้ยตัวกัน
ปลาเข็งน้อย สุดแล้วไม่ยังดอกไปเข้าไป
อุ้ยขี้ตัวคัก <laughs>
เข็งน้อยปลาเข็งน้อย
ลุ้นนำกันใหม่จ้า
โอ้ยยังอยู่
ถ้าหวกเหลือเราจะเอาหวกกลับไปหมกจ้า <laughs> เบ็ดเรายังเงียบอยู่เนาะจ้า ยังบ่ทันได้ ตื่นเต้นเลยค่ะ
ถึงไม่กักเลย
<laughs> ได้แต่หวก
นี่ก็นอนแล้วเอ้ย นี่น้องแพ้ว
ใส่
ว่าเป็นหัวป่าครับที่นี่
ใส่
นี่ เห็นบ่
บ่แม่น
เห็นบ่แม่นเอา
บ่แม่น
บ่แม่น บ่แม่น
อุ้ยปลาอีหลี โอ้
<laughs>
ปลาอีหลีจ้า เฮ้ยพี่ตุ่มตาดีโอ้ตัวใหญ่เลย
ตายแล้ว
โอ้
พันผักบุ้ง
สมพอล่ะเขาบ่ดิ้น แข็งเกเรเลยจ้า
ว้าตัวใหญ่เลยเนาะเสียดายนะพี่น้อ้ง
อู ตัวบักใหญ่จ้าเสียดาย
แต่ก็เพิ่งตายยังเขียวๆอยู่
โอ้ว่ามันพี่ตุ่มตัวอีกจ้า
<laughs>
แถวนี้บ่เห็นจ้า
มันมาแล้วฮะ
มาแล้วค่ะตัวแรก
ตายเอาคือเขาไม่ได้ขายเนี่ย
กับยามรอบสอง
ไม่ได้ขายเนี่ย
ตายก็เอาคือเก่าจ้าตัวใหญ่ปานนี้เนาะ <laughs>
นี่น้องเที่ยว
จังบ่ได้ขายาก เอาเบ็ดคือกองแบบนี้ อุ้ยอย่าว่าอย่าว่า
โอ้
อู
นิ่งเงียบ้นิ่งเงียบ
มาอีกแล้วตัวที่สองกำลังจะตายคือกัน
มันตายแล้วหนึ่ง
อู้ ใส่กำลังสวยเลยจ้า ว้าวว้าวว้าวสองหลังติดเลยจ้า
หลังนี้ถือสองตัวด้วยเนาะ
จ้า
มัน
หลังนี้ถึกสองเที่ยแล้วค่ะเที่ยแรกกับเที่ยนี้เนาะ
ไปเอาไปต่อ
ไปต่อเลยค่ะ อากาศเริ่มร้อนแล้วค่ะตอนบ่าย ปลาก็ อาจจะร้อน <laughs> ติดเบ็ดไปบ่ได้ก็ ตายเนาะจ้า
น้องเพียว
ยังอ่ะ
อยู่บ่เอา
อู้
ลุ้นกันพี่น้อง
ว้าไปดูน้ำกันจ้า พันกันอุดหลุดเลยจ้า
เสียละโอ้อยู่หนั้ก
อู อู้
อู้
อู้อู้
อู้อู้
อู้
ปาดดุกไงดุกไง
ปาด
เออพี่น้อง
อู้พี่น้อง ปาดปลาดุกอเมซอนพี่บ่แม่น ปลาคอ
ปลาดุกหน้าปลาดุกหน้านี่ละ
ปลาดุกบ่
ปลาคอใหญ่ก็ยังปลาดุก
โอ้บ่ตกใจแฮง
ปาดตัวใหญ่ครับพี่น้องผมจะใส่เบ็ดมาผมจะได้ตัวนี้ตัวใหญ่ที่สุด
ปา ดมัน ปา ดพี่น้อง
เพราะเบ็ดอยู่ในน้ำเลย้
อู จักโลนี่
ปาดตัวเพียวบักใหญ่เลย
ปาดยันบ่อยู่ สุดยอดเลยจ้า
จังมั่งเลย
โอ้ โอ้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 
เขาเอาปลอดภัยไปก่อนเขาเอาของใส่ไปก่อนครับ
ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นจ้าใจเย็น ปาด
ปาด ผมกำหัวจีบหุ่มเลยครับ
โอ้พี่ว่าจากโลนี่
ปาด
โอ้พี่น้อง
ตั้งแต่ใส่มา
ปาด
มีตัวนี้แหละครับใหญ่กว่าหมู
ซ้ำแขนพี่ตุ้มเลยจ้าใหญ่กว่าแขนพี่ตุ้มอีก
ปาดเขาของพอดีมา
โอ้
จะดินได้จะดินได้
โอ้ยดีใจแฮงจ้า
ปลดก่อนครับ
ป้าเขากินเลิกบ่ บ่เลิกปานใดจ้า อุ้ยถ้ามาช้ากว่านี้มีสิทธิ์หลุดเนาะ
ดุกหน้าครับ น่าจะออกมาจากคำส้นน่ะ ว่าบุรุษดอกน้ำแพ้ว
เบิ่งตาจ้าตาเหลียกแนมเบิ่งพี่ตุ้มอยู่ ตาปลาดุก
<laughs> หาอยู่หากินเนาะครับวิถีชีวิต
จ้า
ก็ธรรมดาแหล้วพี่น้อง
เป็นแนวอยู่แนวกินของมนุษย์เนาะจ้า โอ
จังหวะไหน
้ตัวใหญ่คัก
ถือขอบปาก
อยู่เล่นบ่ โอ้
เรียบร้อยครับ
โอ
กัดมือพร้อม้ก่อนจากลา
<laughs> เงียงบ่
บ่ กัดมือ
กัดมือ เป
เขาขาบมาสิดอก
ิด สุดยอดเลยจ้า
ยอดครับมันๆครับ
มันมานจ้ามันมาน
รอบสองเฮา ผมก็ว่าเป็นป่าอีหยัง้
โอ
ที่เรียกว่าเป็นงูซ้ำไหม
<laughs>
ไปต่อเฮา
ไปต่อค่ะ โศกจ้ามานจ้า ฮะ อ๋อเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วจ้า
ตายแดด
โอ้ตัวน้อย
ปลาคอปอก
อุ้ย ปลาคอปอก
สามตัวปนครับ
เอาเป็นยังค่ะ เพิ่นฮ้อนแดดเนาะ ลุ้นไปน้ำกันอีกจ้า
มันคือขาด
ฮะ
ปลายังกินปลายังอยู่ดิเพราะว่าน้ำขุ่นเลยไหม
โอ้เบ็ดขาดเลยจ้า
เดี๋ยวก็ปลาเลย
มันเบ็ดคาปากอะ ปลาก็จะตาย
ว่า ไม่ได้แล้วเนาะ
ซอยบ่ได้เนาะจ้าคันเบ็ดคาปากอยู่ คันมันขาดไปแต่คันเบ็ดคาปากแล้วคาเบ็ดอยู่อันนี้ซอยได้ค่ะปลดออกให้ได้แล้วก็เอาใส่ของเลยจ้า <laughs>
โอ้
ปลาเข็งน้อยจ้า
หินแกะ ตามนี้กำลังเลี้ยง
ปลาเข็ง เจ็ด
พอดีเลี้ยงเลยนี่
กำลังเป็นแง่ดีติ เป็นเหยื่อ
เงียบใส่เงียบ
เหยื่อใส่แงบกบ
ผมจะปล่อยนะครับพี่น้องตัวน้อยโพด
จ้า
เนี่ย
ไปแล้ว
นี่
ใช่
นี่ไง
ฮะ
นี่ดิ
ปลายังปลายัง
เข็ง
โอ้โหโอ้โห
อย่างกัน
โอ้ ตัวเมื่อกี้เลยจ้า หอยต้องเต้งเลย ป๊าดสวยจ้า
นี่เลยครับ ได้ทั้งตัว
โอ้
เถิกได้ทั้งตัวแม่
กี้กินนี่คือจะ แซ่บเนาะจ้าตัวใหญ่แบบนี้ มาเรื่อยๆจ้าปลาเฮากับรอบสองเนาะค่ะ ลุ้นนำกันดีค่ะ ถึกปลาว่าสั่นพี่ตุ้มว่าฮกกับยางมาทันพี่ตุ้มจ้า <laughs> หญ้าหกคัก โอ้ใส่ล่ะ โอ้โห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  โอ้
น้ำบ่ค่อยเลิกพี่น้องเขาก็เลยบ่ค่อยดิ้นแห้ง
ว้าด ใส่กำลังพอดีจ้า ปลาคอ
ปลาคอใหญ่ก็ปอกจักหน่อย <laughs>
<laughs>
ไปต่อครับมันมันครับ
ไปต่อเลยค่ะอู้มาเรื่อยๆค่ะ หลังสุดท้ายของเฮาค่ะอยู่ฝั่งพุ่นค่ะ มีปลาบ่
ว่างเปล่า
<laughs> มีแต่ปลาเขา
จะไปรุ่นปลาน้ำกันอยู่บ้านครับ
<laughs> จ้า จังไปเบิ่งปลาหลวงนำกันอยู่บ้านเนาะค่ะ
ครับ
ขออนุญาตกลับบ้านค่ะ
ปลารวมทั้งหมดเท่านะครับ ที่จริงมีปลาค่อตัวหนึ่งตายแล้วเนาะครับ แม่เอาไปผ่าตัดเรียบร้อยแล้ว รอบแรกเฮา
ขึ้นเคียงแล้ว
<laughs> ขึ้นเขียงแล้ว โอ้ปลาดุกตัวนี้ใหญ่เติบครับบ่รู้ว่าจักโลเนาะอาจสิพอโลอยู่ดอกเนาะน้องแพรวพอบ่
บ่รู้คือกันแล้ว
คิดว่าน่าจะพอนะครับ เดี๋ยวผมต้องเอาไปสั่งเบิ่งเนาะครับ มื้อนี้ก็ถือว่าหมานอยู่ครับเฮายามสองรอบเนาะก็บ่ได้เอาไว้ยามมื้อคืนคือเก่าครับเพราะว่าเหยื่อเฮาหมดเนาะ <laughs> น้องแพรว ไว้
นั่งเซาเมื่อยก่อนจ้า
<laughs> น้องแพรวก็เมื่อยแห้งหลายครับฮ้อนแดดเนาะครับพี่น้อง
ฮ้อนแดด
<laughs> วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามและให้กำลังใจตุ้มกับน้องแพรวมาตลอด ไว้โอกาสดีๆครับ ผมจะไปแก้มือใหม่ใส่เหยื่อ แปลกๆไปเนาะครับเหยื่อไส้เดือนเหยื่อปูแน่เนาะให้พี่น้องได้เบิ่งได้รับชมนะครับวันนี้ตุ้มกับน้องแพรวขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
ค่ะ